เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทอดสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ขออภิปรายสนับสนุนญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องการเสนอให้แก้ไขปัญหาตำรวจโดยผมจะเสนอสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนชายขอบดังต่อไปนี้นะครับ ตั้งแต่เด็กนะครับ เราได้ยินคำกล่าวขานกันว่าตำรวจเป็นประตูแรกที่จะเปิดไปสู่ความยุติธรรม ระบบกฎหมายของเราก็เชื่อเช่นนี้ครับจึงกำหนดให้เฉพาะองค์กรตำรวจเท่านั้นนะครับที่มีอำนาจหน้าที่ในการเป็นผู้ริเริ่มดำเนินคดีอาญา เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยของสังคมนะครับคือการรับแจ้งความร้องทุกข์สืบสวนสอบสวนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานนำเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายทางนี้นะครับเพื่อควบคุมดูแลความสงบเรียบร้อยของสังคมนะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของเรานะครับจึงได้กำหนดไว้ว่าประชาชนทุกคนหากตกเป็นผู้เสียหายย่อมสามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดต่อเจ้าพนักงานตำรวจได้นะครับ แต่ ประชาชนคนธรรมดานะครับโดยเฉพาะคนชายขอบอย่างกลุ่มชาติพันธุ์คนยากจนนะครับไม่มีความรู้กฎหมายไม่มีเงินที่จะใช้จ้างทนายความเวลาถูกกระทำให้ได้รับความเสียหายในทางอาญาแล้วนะครับแล้วไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจแทนที่จะได้รับการช่วยเหลือมักจะได้รับในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับซึ่งมีหลายลักษณะด้วยกันดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมักจะไม่รับแจ้งความนะครับโดยอ้างว่า ความผิดเกิดขึ้นนอกเขตอำนาจบอกปัดให้ไปแจ้งความอย่างสถานที่ที่เกิดเหตุนะครับแต่ว่าความจริงก็คือการแจ้งความร้องทุกข์ในคดีอาญาสามารถที่จะไปแจ้งได้ที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามีคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 419/2556 กำหนดเอาไว้นะครับ ไม่รับแจ้งความโดยอ้างว่าผู้เสียหายไม่เอาพยานหลักฐานมามอบให้นะครับ บอกให้ไปหาพยานหลักฐานมาก่อนทั้งที่ความจริงแล้วเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการแสวงหาพยานหลักฐานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 131 นะครับ ไม่รับแจ้งความโดยบอกว่าผู้เสียหายไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับเช่นในคดีฉ้อโกงคดียักยอกถูกทำร้ายร่างกายอย่างนี้นะครับ ไม่รับแจ้งความ โดยอ้างว่าเป็นความผิดทางแพ่งไม่ใช่คดีอาญาทั้งที่ยังไม่ได้รวบรวม แสวงหาพยานหลักฐานมาประกอบเลยนะครับหรือหากรับฟังว่าเป็นคดีแพ่งจริงๆก็ย่อมสามารถที่จะรับแจ้งความไว้เพื่อให้ผู้เสียหายใช้เป็นหลักฐานในการไปดำเนินคดีต่อได้นะครับ ไม่รับแจ้งความครับเพียงเพราะผู้เสียหายไม่รู้ว่าเป็นความผิดในข้อหาอะไรนะครับชาวบ้านมาแจ้งความว่าถูกกระทำความว่าได้รับความเสียหายแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ความเสียหายที่เขาได้รับเนี่ย กฎหมายว่าเป็นความผิดอะไรแต่ทั้งที่เป็นหน้าที่ตามกฎหมายของพนักงานสอบสวนนะครับในการสอบถามข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานแล้วปรับข้อเท็จจริงให้ตรงกับบทบัญญัติกฎหมายนะครับบางกรณีก็ขู่ว่าถ้ารับแจ้งความแล้วหากไม่เป็นความจริงจะถูกดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จ ทำให้ผู้เสียหายที่ไม่มีพยานหลักฐานที่มากพอสมควรเนี่ยครับก็จะเกิดความกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะดำเนินคดีต่อนะครับบ่อยครั้งเมื่อแจ้งความร้องทุกข์แล้วนะครับทำสำนวนคดีล่าช้าไม่พยายามแสวงหาพยานหลักฐานมาดำเนินคดีจนบางครั้งคดีขาดอายุความทำให้ได้รับความเสียหายนะครับบางครั้งผู้เสียหายนะครับแจ้งความร้องทุกข์แล้ว ไม่ทำสำเนาบันทึกไม่ทำสำเนาส่งคืนให้กับทางผู้ที่มาแจ้งความเขาก็ไม่มีหลักฐานอะไรนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกรณีที่ผู้เสียหาย ต้องการแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด แต่กลับทำเพียงแค่การลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับภายหลังผู้เสียหายไปติดตามก็เพราะว่าไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้นะครับบางรายก็ขาดอายุความนะครับจากตัวอย่างเหล่านี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้ กลับกลายเป็นว่าตำรวจแทนที่จะเป็นนกลไกที่ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับแต่กลับเป็นว่า ตำรวจเป็นนกลไกขัดขวางไม่ให้คนชายขอบมีโอกาสเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างที่สมควรจะเป็นนะครับ คำถามก็คือว่าปัญหาเหล่านี้เป็นความบกพร่อง เฉพาะตัวของตำรวจบางสถานีบางรายใช่หรือไม่นะครับซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นปัญหาในเชิงระบบเพราะปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ที่ใดที่หนึ่งแต่เกิดขึ้นทั่วประเทศเกิดขึ้นเป็นการทั่วไปนะครับ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า เป็นปัญหาเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับ ระบบการเป็นปัญหาของระบบการบริหารงานของตำรวจที่ไม่สามารถบริหารให้บุคลากรในองค์กรสามารถทำหน้าที่ตามระเบียบกฎหมายที่วางไว้ได้นะครับในทางปฏิบัติตำรวจก็ ไม่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อประชาชนแต่ต้องรับผิดชอบต่อความพึงพอใจของผู้บังคับ บัญชาซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกนะครับ กระบวนการยุติธรรมทางอาญาครับคือกลไกกลางที่รัฐสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ระงับข้อพิพาทนะครับให้ความเป็นธรรมแก่ผู้เสียหายและลงโทษผู้ที่กระทำความผิด เพื่อป้องกันไม่ให้คนในสังคมใช้วิธีการแก้แค้นทวงความเป็นธรรมด้วยตัวเองเหมือนอย่างในหนังนะครับ แต่หาก แต่หากประตูที่จะเปิดสู่ความเป็นธรรมของรัฐนี้นะครับปิดใส่คนบางกลุ่มเสียแล้ว จึงเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับที่ จะนำไปสู่ความโกลาหลในอนาคตถ้ามันมีความกดดันต่อคนบางกลุ่มมากเกินไปนะครับดังนั้นหากจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวข้างต้นนี้นะครับจำเป็นต้องปฏิรูประบบการบริหารงานตำรวจทั้งระบบนะครับขอบคุณมากครับ